โถ
สบายดีพี่น้อง
ปลาดำ
FC ทุกๆท่าน
มาปลาดำ
มื้อนี้สาวพรก็มา อยู่เฮือนสาวแพงเนาะกิน
ใส่เบิดแล้วนะนะ
ยำสลัดกัน ซื้อแนวแซ่บๆมาเฮ็ดกันกินกันอีกแล้วพี่น้อง เอาหลานสาวมานำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่มีหมู่เมื่อ เอาเพิ่นอยู่เฮือนผู้มาแต่ตลาดปากซอง
จิ้มใส่เกลือ
ตอนนี้ป้าเมากำลังปรุงน้ำยำเนาะ
พ่อบอกหรือใส่หรือตื่มเกลืออีกนิด
ยังไงเคี้ยวกับเขาวมากินน้ำลูกน้ำหลานมื้อนี้
เป็นนัวได้สลายแล้วบ่
สำบายดีหึยังบ่หลายเด้
สวัสดีพี่น้องเอาเป็นนัวนะลงแล้วนะ
หึ เดี๋ยวเราไปเอาเด้อ
กินยำสลัดนำกันเด้อพี่น้องเด้อแม่ใหญ่เกียวมากินน้ำลูกน้ำหลานพี่น้องเอ้ย
มา กินวันเกิดเอื้อยอยู่
วันเกิดของอันนาสาวเนาะนาสาวผัดเนาะอยู
เอื้อยผัด อยู่อิตาลี
่ อิตาลีเนาะ
โดย
ก็
สุขสันต์วันเกิดเอื้อยเด้
สุขสันต์วันเกิดเพิ่นให้อยู่ดีมีแรงเย็นเป็นสุขเด้
อ ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปทุกๆปี
อ สุขภาพเข้มแข็ง มัน แม่น
อย่าได้เจ็บ อย่าได้ไข้เด้อเอื้อยเด้อ ร่างกายแข็งแรง
มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะ
โดย
หมดครอบครัวหันซาน
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday to you.
ม่วน เก็บแล้ว
ปรุงน้ำไปนำก็ร้องเพลงไปนำพี่น้อง
ขอให้เอื้อยมีความสุขเด้อมื้อนี้สิได้กินยำสลัดได้ฉลองวันเกิดของเอื้อย
ความสุขความสุขเนาะ
แม่น
ขอให้มีร่างกายที่แข็งแรงขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ
ผักสมบูรณ์เนาะ
แม่น
สุขนานาประการเนาะ
เอาให้เคี้ยวชิมมัน โอ้บ่วงก็จะว่านัวเก่งมันก็จะบ่วง
กินเนาะ
คักละบัด
ฝีมือป้าเมาถารุ่นถาส้มว่าสิแซ่บ
เนี่ยพระเอาสิไปปั่นเลย
แซ่บ
ข่อยเฮ็ดแล้วแล้วผูกไปโลดบ่อยากปั่น
ส่ำใดเนาะแต่ว่าถ้าป้าเมาได้ลงมือเฮ็ดหยังนี่บ่มี
สวัสดีพี่น้อง
เฮานี่
พลาดพี่น้องเอ้ยแซ่
พ่อจะใส่
ง่อยพ่อใหญ่
บทุก
น้ำตาล
โว้
อย่าง
ใส่หยังก็
มือ
พ่อจะใส่น้ำตาลเติมนิดหน่อยเนาะ
เอ้าแม่บุ
พ่อใหญ่โว้ว่ามือเว้นนี่ว่าถ้ากินดองอัน
พ่อบ่
เบิ่งข่อยซีมเอง
ร้านพ่อ
มันอยากหวานๆใส่แห้งเลยนะ
ใหญ่สู้ให้หาปลาเมาไปเฮ็ดกิน ข่อยเลยบอกว่าให้เราไปนั่งกินแบบโกโก้อะไรบ่ว่า
<laughs>
มันโออยู่ได้คันผู้บ่มักหวาน
ทำท่าบอกว่าคือมากเลย
เอาซีมมึงดูอัน ว่าอยากเติมน้ำตาลของน้ำตาลเบิดในกระปุกกี่ก้านครับไปอ่ะ
บ่ต้องต้มนะนะบ่ต้องต้มใส่รส
เออเอามาใส่เลย
บ่มันต้องกินใส่กระพักก่อน
ดื่มน้ำตาลอีกดื่มน้ำมัน
เทใส่กระพักจานหนึ่งก่อนจะมากินเบิงมันอย่างหอม
บ่ใส่น้ำตาล
เสียงได้ยินแต่เสียงไอปะ
เขาไปเอาในเฮ้ยน้ำตาล
ใส่โอ้ยเขาเห็น
อัน
สบายดีพี่น้องสบายดี
ปลาดำเนาะ
สบายดี
ดำ
ปลาดำเพิ่นไอเพิ่นบ่สบายพี่น้องเป็นไข้หวัด
แล่นงานให้แน่นะไข่เขาไข่เอาน้ำตาลเนี่ยนะ
เอาน้ำตาลใส่
ในพาทั้งขยะ
มันต้องหวานๆได้บ่แม่นดอกหวานแห้งได้
แม่นมันอยากออกสุกได้นี่เขาใส่มังนาวหลายนะมันเลยนักน้ำตาลมัน ใส่สุกมังนาวหลายโพด
อืม อืม
ตอนน่ะซิมแซ่บแซ่บไหม
เป็นอะไรเอ่ยรอบนี้
ตอนเฮาอันเทมังนาวบ่เบิดนะรสชาติมันแซ่บ
อืม
บัดนี้เฮาใส่มังนาวนักโพดมันเลยเน้นน้ำตาลอันนี้
นี่น้ำตาลนะมันสดแห้ง
อันนี้บ่ล่ะกระแจล่ะ นี่บอกกันเลย
บ่แม่นเป็นพวงนะ เป็นพวงบักใหญ่นะไผเอาไป
อยู่ข้างในก็กำลังจัดพี่น้อง
น้องบุ๊ก กระแจได้ลูก
คนจับผักก็สวยเด้อ
ตอนนี้กำลังจะใส่อันนั้นเนาะพี่น้อง
โต มันคืองามต่างแท้นี่
แม่น้องลิงลิงเป็นคนจัดพี่น้องเอ้ย งามขนาดเลย
โอ้ยจองดีๆเนี่ยกระตานะหมอดำ
โอ้ยพี่น้อง
งามทุกคนเลย
เอ้ย
บอกกินดอก เขาย่องร้ายและเคินเลยอิ่มแล้ว
งาม
ไปเอาแต่เหล็กอันนี้มา
ย่องร้ายและเคินแล้ว
หน้าตาก็งามหน้าตาคนก็งาม
ดำเป็นยังสิบ่มีก้านบักใหญ่เถอะเลอะอยู่
เอาย่องไปย่องมาแม่น้องลิงเขินแล้วพี่น้อง
ครั้งแรก ครั้งแรก เคินแล้ว
ผู้พี่น้องเอ้ยหน้าตา
อ้าวยังอยู่ดีๆก็
น้ำยำเนาะ
งงเลย
เคินแล้ว
คลิปไปตลาดก็อยู่ช่องสะพนเองเด้อพี่น้อง แต่คลิปมาจัดมาแจงนี่คือสิช่องเบากลับเนาะ
อยู่ดีๆก็ไปเอง
เอาอ้าวอ้าว
เจ้านั้น เจ้าปัดออกจากขยะหน้าจอ
ปัดออก
เจ้าเล่นแล้วเขาแอปแล้วแล้วเจ้าออกปัดออกจากขยะหน้าจอ
รั่วแบบของข่อยนั่นแหละโทรศัพท์เจ้าของข่อยก็อยากรั่ว คันบ่ได้เข้าห้านยามใดแล้วใช้บ่ได้ โทรศัพท์ไฮโซต้องเข้าแต่ห้าน
ของข่อยก็จะสินกได้
อืม
ข่อยสิลาบเด้อแม่ลิง
พี่น้องเอ้ย
เลย หลัดซ้ำ
น้ำจิ้มมาแล้วพี่น้องบัดนี้
สองจองพ่อติแม่ลิงจาน
ๆสาม
สามบ่
อืม
พี่น้อง หน้าตา
แม่ลิงว่าสามแม่ลิงนี่มือนักอยู่แล้ว เฮ็ดแต่ตั้งแต่โซ่ซงซ่าก็ยังว่าซ้ำสิแซ่บ
เออ
มันจังซ้ำเลยเพราะว่าห้ามบ่ได้ขยำ
จัดไปพี่น้อง
เอาไปให้อันพ่อใหญ่เลิศจาน
เด้
ดู
เอาไปจักจาน
จานหนึงนี่เฮือนพ่อใหญ่เลิศ
ใกล้ๆนี้
แม่น
เอาใหม่ดู
ไปสิถ่ายคลิปไปให้พ่อใหญ่เลิศเอาไปทำแม่
เอาไหม
มันจัง
เอาสิใส่
บ่นะกัน
เดี๋ยว
เออ
มาพี่ก่อนมาถามมา
มานี่ก่อนก็ได้จังสิได้บอกมองแบ่งว่าไปจะเฮือนก่อน
แล้วเลยพี่น้องเอาน้ำลาดแล้วบาดลาดหนาแล้ว
ตอนนี้กำลัง
คันยิ้มดู
อีลานางลงงามอีลานางลูก
ใส่จานขีดเด้
ป้าดำถือจะหล่อป้าดำสิเอาไปใส่
เอิ้น เอิ้นจานขีดมาแต่แม่
เอาหนึ่งสองสาม
ลาสิไปพอเลิศเอาไปเฮือนบ่าวโบพี่น้อง
อ้าวเอียงวะ
เอิ้นจานขีดมา
บ่แม่นถ่าย
อยู่นอกบ่
เอาแม่
หลังจานหนึ่ง มาอีกจานหนึ่ง
ปาดโถ
เอา
อันนี้ให้ไพ่ตัวนี้
จานเจ้าเอาเมื่ออันเฮือนจานหนึ่งเด้อ
โทรศัพท์กัปตันกันรั่ว
เอามือได้ดิเมื่อ
เดี๋ยวนี้โลดกับของอาอุ่น
พี่น้องล้วนโอ้ยเจ็บกันเป็นอีหยังเนาะพี่น้องเลย
โธ่ ก็สิจับแนวเลยบาดนี้
จับไปสอง
เด้
จับไปซอง
คนพุละจานปวดแขนหย่อนเลยนี่ มันไก่
ดูดูดู
ไปกับไผบัดนี้
ตกลงเจ้าสิเว้าอะหยังเจ้าก็ควักอยู่แวบแวบอยู่
คนละมือ เอาปลาดำ
หาย มากินกันยาก
มาเดี๋ยวข่อยไปอันไปถ่ายคลิปเอง
ปลาดำจานหนึ่ง
หายมากินกันยากพี่น้องบ่าวกัปตันนะพี่น้องเอ
ตัวนี้ให้อาอุ่นมันจานใหญ่กว่าอันนี้ให้ปลาไหล
้ยมีแต่คนบ่อยาก มีแต่คนบ่อึด อยู่อึดกินบ่จังเนาะให้มากินกัน
แล้วก็เอาเมื่อเฮือนเอาเมื่อเฮือน
ตอนนี้ก็
ยากพี่น้อง
นี่
ให้ปลาดำถือเจ้าสิปวดแขน
อืม
ผู้ละจาน
สาวพรก็สิตามไปถ่ายคลิปเนาะ
ปลาดำนะเอาให้อาอุ่นเด้อเอิ้นอะไรมากินน้ำกันเด้อ
ห้อง ห้องมากินกับซัมแกข้อมาขา น้องบ่าวกัปตันแต่ละ
ตอนนี้กำลัง ย่างมาฮอด หน้าเฮือนป้าเมาพี่น้องเอ้ย กำลังสิฮอดเฮือนอัน
ยายไล่
เจยังเกาะเจตู้เย็นซะบ่
พี่อัดกระซิดบุย
กำลังมาฮอดเฮือน
กำลังมาฮอดก็ได้มอบให้เพิ่นทั้งไม้ทั้งมือพ่อแม่พี่น้อง
เจหลังพี่น้องเจตู้เย็น
เนาะ
กับวันเกิดของเอื้อย ยังแหละเอื้อยผัด
เอื้อยผัดมันเกิดเอื้อยผัดอยู่อิตาลี
อยู่อิตาลี อายุดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
ขอให้อัน เอื้อยอย่างนี้บ่
เอื้อยผัด
เอื้อยผัด
ขอให้เอื้อยพัดเด้อผู้อยู่เมืองนอกเมืองนา
อยู่อิตาลี
วันเกิดเลี้ยงฮอดจอดถึงขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ
โดยสาธุ
เออ
ได้มาเลี้ยงญาติพี่น้อง
ได้มาเลี้ยงญาติพี่น้อง
ท่านั่ง
โอ้ยสุเลงเป้าเด้อ ยกเว้นเป้าเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อหมด ไอ้เอื้อยพัดโอ้ยบ่จักจับชื่อปานใดเว้ย
เอื้อยผัดเอื้อยผัด
เอื้อยผัด
อยู่อิตาลีเนาะ
สุขภาพแข็งแรง
แม่น
โดยโดย
เป็นแล้วมันจะ
โดยนั่นนะกสาธุอยู่ดีมีแฮงโดยโดยโดย
โดย
เบิดครอบครัวเด้อ
โดย
ไปเฮือนเจ้าบัดนี้
ไป
ง่ายผมไปกินตีแม่ผู้หาเจ้าไป
สต็อปเลยพ่อแม่พี่น้อง
มาฮอดแล้วพี่น้องเฮือนจานขีด
นี่ก็คือเพื่อนของผู้ขาโอ๊ยจักรยาน
เพื่อนเพิ่นก็สะอาดสะอ้างดีเนาะพี่น้อง
อึบอับอึบอับอึบอับโอ้ย
เป็นระเบียบเรียบร้อยดี
ถุงหมากถุงผู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอามาเบิ่งเด้อมาเอาออกแน่หน่อยก้อย
เอายำสลัดมาให้เพิ่นพี่น้อง ปลาดำน่ะถ่ายอยู่
เอาสลัดมาให้เพิ่น
ปลาดำถ่ายอยู่เฮือนเจหลังเนาะ
แม่มานั่งนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อยู่อิตาลี
สบายดี
ก็เพิ่นได้เฮ็ดมื้อนี้ก็เป็นวันเกิดเพิ่นก็
พ่อแม่พี่น้องแหละ พวก
ได้เฮ็ดอันนี้มา ให้เจ้าแม่
เอามาให้กินกะ
ผักมาด้วยมือพ่อแม่พี่น้องกับผู้ขาผู้เป็นลูก
ก็ได้หับแล้วได้หับ
ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ขอให้เอื้อนมีแต่สุขภาพแข็งแม่ก็ให้พร
สุขสันต์วันเกิดเด้อเอื้อยเด้อ
สุขสันต์วันเกิดของเอื้อยผัดอยู่อิตาลี
และสุขสันต์วันเกิดและได้หับของอยู่ของกินและยำยำยังยำ
ยำสลัด
ยำสลัด
ยำไข่ใส่สลัด
แล้วก็ขอให้บุญค้ำนำชูเด้อให้ห่างให้มีให้อยู่ดีมีแห้ง แล้วมาเฮ็ดอัน
วันเกิด
วันเกิดของเพิ่น แล้วผู้ขาก็ได้หับแล้วได้หับสิกินแล้วบาทนี่
ค่ายสนุกคำหมากนะ
ได้เกี่ยวข้าวหมา
อ่ะก็อยู่ดีมีแห้งเนาะบ่มี
สาธุให้อยู่ดีมีแห้งเบิดผู้
ก็มาให้
คน
เมียผู้ค้าไอ้ผัดเอ้ยกับเมียให้แม่ผู้ค้าได้กินกับ ขอมุกขอบใจเอ้ยหลายๆเพราะว่าเป็นนั่น ไอ้ วันเกิดของเอื้อยก็ Happy Birthday to you เนาะมื้อนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งพละอนามัยสิ่งที่แข็งแรงหรือว่าอยู่ดีมีแฮงครอบครัวกันซ่านเฮ็ดกิจการ งานหยังก็ให้รุ่งเรือง ทุกกิจการทุกหน้าที่การงานหากที่สำคัญก็ขอให้เอื้อยมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ โดยสุขเบิดทุกสิ่งอันพันแนว ในความปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเอื้อยเอ้ยกับผู้ขาก็ผู้เป็นน้องก็บ่มีหยังเว้ามากมายก็อดใจให้พร นำกันครอบครัวของผู้ขาก็อยู่ดีมีแฮงสาธุ
ก็เอื้อยมีสุขมีลาภต่อๆไปเนาะ
โดย
ปะ
เดี๋ยวจังอันนั้นมาใหม่เนี่ยไปก่อนเด้อ
มาหอดทางนี้ซอยกันเลยพี่น้อง อย่างอร่อยอร่อยเลย
ยกไว้ให้กระโตกหนึง
มันนี่ขอเป็นฝรั่ง
สบายดีพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อ มากิน
บ่แพงกับตุ๊ก
เกียวเด้อสุขสันต์วันเกิดของน้าสาวผัดเด้อ อายุดีมีแห้งเด้อ
สองพาเลยพี่น้อง
ผมมีหลาผมมีร้อย
เป็นพลังจัก เป็นพลังจักมื้อหนึ่งว่าซั่นบ่แพงว่ะ
กินอาหารฝรั่ง
โกอินเตอร์จากมือเนาะ
ชาวอันถาหนังจะได้เนาะ พับเพียบขนาดเลย
ไปอยู่ไปเบิ่งผ้านั่นพี่น้อง
บ้านลัน
อ้าวคือบ่กินอีหล่ะ
อิ่มแล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงนี่
สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงแล้วนะ
สบายดีพี่นะสบายดีป่าอยู่
Happy birthday นะแม่
Happy birthday
Birthday to you
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอให้เอื้อยสุขสันต์วันเกิดเด้อขอให้ ป้าสุขสันต์วันเกิดเด้อ
ขอให้ป่าสุขสันต์วันเกิด
อยู่ดีมีแฮง
ได้ข่าวมาใหม่
ผ้าใหม่ต้นน่ะอันนี้ผ้าเก่าที่เขาผ้าใด
พี่น้อง
ไปนั่ง
ผ้านะ เขาผ้าได้ก็ได้เขาผ้านี่ก็ได้ ไปในเด้อเบากับ
เอาใหม่นี่ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง
คือตักมาหน่อย คือบ่ตักน้ำที่มัน
พี่น้องเอ้ย
ใช่แต่จานน่ะ
จานบ่มีครอบ มีแต่เอาบ่วง บ่วง
เอาดาบ เอาบ่วง พอแล้วมันดีว่ะ
อย่าว่า อย่าว่า
เออ มันเบิดนี่น่ะ มันเบิดนี่น่ะ ย้ายไปบ้านนั่นดีกว่าเว้ย
ไม่กินบ่ ไม่กินบ่
บอกไว้เลยนะ
คือบอกว่าโอ้ย
เอามาทางนี้
บอกไว้เลยครับ จะไปใส่สลัดกับไปได้กิน
เอาแบกมาใส่นะแม่น่ะ เจ้ามาทวงไว้ยังอันนั้นน่ะ บ่มีไปกินได้น่ะ เอามาให้ซุมเจ้ากินได้นั่นน่ะ
ไข่สด
เออ เอาผ้านี่ออกไป ผ้าน่ะเข้ามา เออ
เออ แบบนี้เนาะ
ไปกินยอมๆ แยมๆ เป็นยอมมันนี่
มาเด้อพี่น้อง กินยำสลัดนำกันเด้อ สุขสันต์วันเกิดเอื้อยเนาะ
เอาเบิด
ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเอื้อยเด้อ มาฮอดนี้สาวพรก็
ไว้ให้เจ๊จานหนึ่ง
สิขอเก็บภาพไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
<laughs>